ข้อที่4การฟอกสีฟันจะช่วยให้ฟันขาวขึ้นได้แต่แพทย์ต้องวินิจฉัยก่อนว่าเหมาะสมจะฟอกหรือไม่ถูกไหม อันนี้เป็นข้อเท็จจริงตามหลักการแพทย์ คนที่อายุน้อยเคลือบฟันจะหนาฟันจึงดูขาว เมื่ออายุมากขึ้นเคลือบฟันบางลงฟันจึงมีสีเหลืองมากขึ้นอ่ะก็เป็นข้อเท็จจริง คือถึงแม้ว่า เราจะไม่ได้เรียนทางด้านแบบทันตกรรมหรืออะไรก็ตามนะแต่เราก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าแบบเป็นความแบบมันเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นแบบพื้นฐานที่เราต้องรู้อ่ะถูกไหมเนี่ยอะไรประมาณนี้นะเพราะว่าฟันแต่ละคนก็ขึ้นอยู่กับหลายๆองค์ประกอบถูกไหมคะ ตอบเบอร์3นะข้อนี้ นะอ่ะขอดูเบอร์5หน่อย นะข้อ4ตอบหมายเลข1นี่ต้องไปดูอันไม่มีอะไรเพราะว่าที่เหลือเป็นข้อเท็จจริง นะข้อเนี้ย ถึงเวลาแล้วที่ทุกคนต้องร่วมมือกันดูแลธรรมชาติเพื่อลดปัญหาสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นทัศนะประเภทนโยบาย แนวนี้1ข้อน่าถาม เห็นไหมข้อนี้ไม่มีคำว่าจึงไม่มีคำว่าควรไม่มีคำว่าน่าจะนะแต่เป็นประโยคที่เรามีความรู้สึกว่าพอเราอ่านปุ๊บ เรารู้สึกว่าประโยคนี้ เป็นการเสนอให้ใครทำอะไร นะคะ ดูข้อ5นะข้อที่5ข้อความนี้เป็นทัศนะประเภทใด เริ่มต้น เท่าที่สังเกตมานะในช่วง30ปี ภัยพิบัติทางธรรมชาติไม่ได้เกิดขึ้นตลอดเวลา ทุกคนสังเกตมันมีตัว keyword บ่งเวลา